คุณผู้ชมครับหลังจากที่พี่หมวยอริสรากำธรเจริญนะครับได้ออกมาเปิดเผยผ่านทางรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาและก็มีการแจ้งข่าวถึงอาการป่วยของพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยว่าพี่หนุ่มมีอาการอ่อนเพลียและมีไข้ต่อเนื่องมาหลายวันกระทั่งนะครับมีอาการปวดท้องอย่างรุนแรงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในชีวิตทำให้ต้องเข้ารับการตรวจร่างกายอย่างเร่งด่วนและก็พบว่าเป็นนิ่วในถุงน้ำดี ล่าสุดครับเรื่องนี้ทนายแก้วดร.มนชัยจงไกรรัตนกุลครับทนายความชื่อดังประจำรายการโหนกระแสได้โพสต์ภาพคู่กับพี่หนุ่มกรรชัยพร้อมทั้งเขียนข้อความเอาไว้นะครับว่าในฐานะที่ผมได้ร่วมงานกับพี่หนุ่มมานานขอพูดอะไรสักหน่อยว่าพี่หนุ่มทำงานหนักมากๆในแต่ละวันแต่ละคืนก็ต้องหาแขกคุยเองเพื่อจะให้แขกมาออกโหนกระแสนอนดึกทุกคืนแต่พอออกโหนเสร็จก็จะมีคนอยู่2กลุ่มกลุ่มแรกก็จะพอใจชื่นใจกลุ่มที่2ก็จะด่าว่าต่างๆนานาหรือบางเรื่องส่วนใครเสียประโยชน์ก็จะโวยวายต่อว่าด่าทอพูดตรงๆซ้ายก็ถูกด่าขวาก็ถูกด่าหลายครั้งที่พี่หนุ่มได้คุยกับผมว่าถอดใจอยากเลิกจัดบ้างอยากพักอยากอยู่เงียบๆแต่พอเงียบไปผู้คนก็เรียกร้องถามว่าไปไหนช่วยมาจัดรายการหน่อยขอให้พี่หนุ่มช่วยผมน่ากราบน้ำใจพี่หนุ่มจริงๆที่ต้องทนกระแสแห่งความกดดันต่างๆนานาทั้งที่ไม่จำเป็นต้องจัดก็ได้ผมออกโหนกระแสทุกวันยังเหนื่อยเพลียสมองคือล้ามากๆเพราะเรื่องบางเรื่องเครียดจริงๆแต่สำหรับพี่หนุ่มทั้งอ่านข่าวเที่ยงทั้งหาคุยแขกทั้งจัดรายการเองแต่ยังถูกคนที่เห็นต่างเสียประโยชน์มาด่ามาดูถูกบางคนถึงกับไปด่ายังลูกเมียพี่หนุ่มซึ่งผมบอกเลยว่ามันแย่จริงๆโทษทุกอย่างแต่ไม่เคยโทษหรือดูตัวเองเลยพี่ป่วยครั้งนี้ผมอยากให้พี่พักยาวๆครับพี่โยนเรื่องบ้าๆลกสมองทิ้งไปพี่รักและเคารพพี่เสมอทนายแก้ว ขณะที่ทางพี่หมวยอริสรานะครับก็เรียกว่าออกมาเปิดใจอีกครั้งหนึ่งครับพร้อมกับเผยถึงความรู้สึกผิดโดยพี่หมวยบอกว่าทำงานแทนพี่หนุ่มก็รู้เลยว่าพี่หนุ่มเนี่ยทำงานเยอะและก็หนักมากเข้าใจเลยว่าพี่หนุ่มเนี่ยทำต้องคุมทุกอย่างภาพแขกรับเชิญได้เรียนรู้จากพี่หนุ่มเยอะแกวางแผนทุกอย่างทุกอย่างต้องได้จังหวะทึ่งในความสามารถของพี่หนุ่มพร้อมกับเผยนะครับว่าเป็นห่วงพี่หนุ่มหมวยเป็นคนบอกว่าพี่หนุ่มห้ามลานะคือหมวยรู้สึกผิดที่บอกว่าพี่หนุ่มห้ามลาพี่หนุ่มอย่าหายไปนะหายไปแล้วใจไม่ดีหมวยไม่ค่อยให้พี่หนุ่มลาบางทีเห็นแกทำงานหนักมากเขาเป็นคนพลังเยอะมากและทุ่มเทเกินร้อยในการทำงาน